ราศีที่ในช่วงนี้งานรุ่งเงินพุ่งโชคดี แบบน่าอิจฉาได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ แหม่ ดวงดีมากนะดีเกินหน้าเพื่อนราศีอื่น คือคุณที่เกิดในราศีมีนเนี่ย มีราหูโคจรทับดวงชะตามันมีดีมีร้ายนะ ราหูเนี่ยถ้าทับดวงชะตาเนี่ยมันมีเกณฑ์นี้ครับ ตั้งแต่วันที่17ตุลาปีที่แล้ว จนถึงพฤษภาคมปี68คือปีหน้า คนที่ถูกราหูทับมักจะมีเกณฑ์ย้ายบ้านย้ายที่ปลวกกินบ้าน เลิกกับคู่ที่ไม่ใช่คู่แท้ สูญเสียคนรักสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ผูกพันกันมา มันเป็นธรรมดา มันเป็นองค์ภาพรวมใหญ่ๆของดวงชะตา แต่เวลามันมีการจรไปจรมาของดาวอื่นๆเนี่ยมันจะส่งผลอย่างเนี้ย ดาวจรไปจรมาเนี่ยให้คุณเช่นในห่วงช่วงเวลานี้เลยนะ ดาวพฤหัสบดี คือดาวประจำตัวของชาวราศีมีนและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรเข้าราศีพฤษภเป็นจุลจักรในเรือนสัจชะ ร่วมกับดาวอังคารดาวอังคารคือดาวการเงินและดาวตัวแทน ของเรือนสุภะ มีความเป็นราชาโชคจรตั้งแต่13กรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาไปปลายเดือนเพราะฉะนั้นองค์ประกอบอย่างนี้เป็นองค์ประกอบมงคล ว่าดาวจรดี และดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีก็ได้เป็นคู่สมพล ร่วมกับดาวมฤตยูอีกเพราะฉะนั้นดาว3ดวงนี้โคจรดี คุณที่เกิดในราศีมีนการเงินจึงพุ่งตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมถึง25สิงหาฟันธง เป็นห่วงที่ดาวการเงินเป็นราชาโชคราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจสมบัติและเงินตราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะ ประกอบกับดาวเสาร์พักองศาในเรือนวินาศโทษทุกเหตุเพศภัยไม่แสดงผล เป็นมงคลดีซะอีกที่ดาวโคจรพักในเรือนวินาศไม่แสดงอาการ ควรไหว้พระนอนศักดิ์สิทธิ์นะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวไง พระก็คือพระนอนพระนอนจักรีพระนอนวัดโพนะพระนอนในทุกทิศทุกภาคหาโอกาสไปบูชาสักการะ ไหว้พระเศรษฐีนวโกฏ เชียงใหม่วัดบ้านเด่นแม่แตง ภาคอีสานวัดสารลอยโคราชนครศรีมา ภาคกลางบนภูเขาทองวัดสะเกษ ประตูสู่ภาคใต้วัดคลองวานจังหวัดประจวบอย่างนี้เป็นต้นไปกราบไปสักการะนะครับ หาองค์อนาถบิณฑิกามหาเศรษฐีติดตัว และสุดท้ายท้ายสุดนะ มหามงคลเมื่อวันที่ 28 29 มิถุนายนที่ผ่านมาผมเข้ากราบหลวงปู่ศิลา ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ถวายโถสีผึ้ง สีผึ้งชุดนี้ท่านทั้งถวายท่านและขอเมตตาให้ท่านพรมน้ำอบ แล้วพระใกล้ชิดท่านเขียนยันในกระทะ เป็นสีผึ้งชุดเดียวกับสีผึ้งพระแม่รัศมีสมปรารถนา สมบัติจักรพรรดิและ สีผึ้งฟันธงพระอริยะสีผึ้งฟันธงเจ้าสัวยุคเก้าเป็นชุดเดียวกันหลวงปู่ศิลาได้บอกว่าเป็นของดี เป็นของมงคลท่านมีดวงจิตรู้ถึงจิตเจตนา เพราะฉะนั้นไอ้กระทะสุดท้ายที่ท่านเห็นเนี่ย คากระทะเอาไว้อย่าเพิ่งรอเลิกงามยามดีแต่ถ้าหากต้องการเวลานี้ ชุดสีผึ้งฟันธงชุดนี้สี่ตลับนี้มีได้เป็นสุดยอดในมวลสารเดียวกัน และที่สำคัญ เป็นชุดที่เรียกว่าปิดตำนานผมจะไม่สร้างอีกแล้วพอกระทะสุดท้ายตักแต่สลับจบแล้วนะครับ ไม่ทำอีกแล้วเพราะฉะนั้นเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้งานรุ่งเงินพุ่งคุณโชคดีได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ